เรามาทดสอบการใช้ชีวิตกับเจ้า Hyundai H วัน ในชีวิตประจำวันสมมติว่าเป็นคุณแม่แล้วก็มีลูกแล้วกัน เดี๋ยวจะต้องขับรถไปรับลูกที่โรงเรียนแล้ว นี่หลังเต่า เฮ้ยแกมันนิ่ม ถ้าเกิดว่าสมมติว่าลูกฉันหลับอยู่ข้างหลังนะ ก็คือเด็กจะไม่สะดุ้งตื่นแน่นอน เพราะว่าช่วงล่างของเจ้า Hyundai H วัน คันนี้นะคะ เป็นช่วงล่างเหมือนรถเก๋ง มันจะไม่กระเด้งกระดอน เออ ดูสิ ลุงมอเตอร์ไซค์ทนไม่ไหวขับผ่านเราไปก่อนเลยอะมันนิ่มขนาดนั้น คันนี้คือสภาพพร้อมใช้มากๆ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสอง กิโล อันนี้ถ้าหารเฉลี่ยเป็นปีนะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีนี้อะไร ยี่สิบห้า อ่ะ สี่ปี หารเฉลี่ย สี่ ปี ตกใช้ปีหนึ่งไม่ถึง สองหมื่น โล โอ้โห คันนี้คือแบบใช้น้อยจริงอะใครที่ได้คันนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าแบบสภาพนางฟ้าที่มีอยู่จริงคือคันนี้เลยนะ นี่เราไปขับขี่ในท้องถนนกันบ้างดีกว่า แกดูดิ อ่า สมรรถนะก็คือแบบดีอ่ะ เห็นชัด ลุงข้างหนูขอไปหน่อย โอเค เห็นปะเห็นปะเห็นปะเฮ้ยมันเลิศอ่ะ คือถ้าเกิดว่าใครที่เคยขับ เอส ยู วี นะคะ มาแล้ว แล้วครอบครัวใหญ่ขึ้น อยากจะได้รถที่ใช้ในครอบครัว อากงอาม่า ไปกันทั้งครอบครัวเลยอะไรเงี้ย มีเจ็ดคน นั้นนั่งสบายๆ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่แก่แล้ว คันนี้มีแนะนำเลย มันนิ่มมาก นึกออกปะเป็นคุณแม่สายสตรองอะที่ต้องขับรถเอง หรือว่าถ้าเกิดว่าดีกว่านั้นหน่อยก็มีคนขับรถ ถ้ามีคนขับรถนะ อันนี้คือโคตรดี เออ เวลาแบบไปเที่ยวเขาใหญ่ ไปต่างจังหวัดนะคะ ไปพัทยาอย่างเงี้ย กับลูกๆหลานๆเนี่ย เฮ้ยเธอ ฉันบอกเลยว่าคันนี้คือมัน โอ้โห เหมาะมาก เลิฟมาก และที่สำคัญคือหน้าปัดหน้าจอตรงกลาง เนี่ย เห็นปะ หน้าปัดหน้าจอตรงกลางนี้นะ มันทัชสกรีนได้หมดเลย มีระบบนำทางให้ด้วยนะคะ นี่นะ นี่มีแมป อืม แล้วแอร์นะ แยกสองฝั่งซ้ายขวา เนี่ยเห็นปะเห็นปะนี่ ดูหน้าจอดิ แอร์นะคะ แยกฝั่งตรงนี้เป็นคนขับ แล้วคนขับเนี่ยมีเบาะให้เป็นแบบว่าลมใต้เบาะ เวลานั่งเนี่ยแล้วร้อนๆนะ อันนี้ก็คือจะเย็นตูด ง่ายๆเลยคือเย็นตูด มีแบบเบาะอุ่นเบาะร้อนนะคะ ปรับอุณหภูมิต่างๆ อากาศหมุนวนในรถกดตรงนี้ได้เลย แล้วแมปเนี่ย โอ้โห อัปเดต ใช้ได้นะเนี่ย นี่นะคะ หน้าปัดหน้าจอทัชสกรีนหมดแล้ว มีกล้องด้วย เวลาเป็นถอยหลังนะคะ มีกล้องถอย เดี๋ยวช็อตที่เราถอยรถอะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีนึง แต่หน้าหน้าปัดหน้าจอตรงกลางตรงเนี้ยก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกติเลย แต่ฉันชอบฟังก์ชันนี้อะเบาะคนขับก็คือแบบเย็นตูดแกแบบจอดรถบางทีจอดรถแล้วมันร้อนเนาะ เออ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ เพราะเมืองไทยเมืองร้อนค่ะ อืม ทัศนวิสัยคือดี สภาพคันนี้คือพร้อมใช้งานจริงๆอะใครที่หาอยู่นะ นี่ฉันเปิดไฟก็คือเปิดตรงนี้ ไฟนี้มีไฟโหมดออโต้ด้วย อาจจะไม่เห็น เดี๋ยวรอให้มันสว่างอีกนิดนึง นี่เราอยู่ใต้สะพานกันอยู่ อืม อ่า นี่นะ โหมด auto ปรับตรงนี้ auto ได้เลย ฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ เป็น ไฟ ไฟเลี้ยวนะ แล้วก็ไฟหน้า โอ้ แล้วส่วนนั่นนี่ค่ะ ซ้ายมือ ซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเป็นปัดน้ำฝน ซึ่งจะมีด้านหน้ากับด้านหลัง มินไม่รีบค่ะ ไปก่อนเลย <laughs> แล้วก็นี่นะคะ ม่านบังแดดนะ สามารถดึงบังแดดได้ อ่ารถเยอะเนาะ ในระหว่างรถเยอะไปเนี่ย ก็จะอธิบาย นี่ พับกระจก อ่า ปรับกระจกซ้ายขวา ปรับตรงนี้ได้เลย มีไฟตรงนั้นด้วย เห็นปะล็อก นี่นะคะ นี่ ปรับล็อกตรงนี้ กระจกออโต้นะคะ ด้านล่างตรงนี้จะมีเป็นถังน้ำมันนะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ คนขับเนี่ยสามารถควบคุมทุกอย่างได้ เดี๋ยวเราจะไปจอดรถแล้วก็จะดูในปุ่มต่างๆตรงนี้นะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นี่ ฝั่งขวามือของเราเป็น Cruise Control สามารถวางสายกดรับสายโทรศัพท์ได้ ฝั่งซ้ายมือของเราตรงนี้เป็น volume โทรศัพท์ เอ้ยไม่ใช่ volume โทรศัพท์ <laughs> เพลิน เป็น volume ของเครื่องเสียงค่ะ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะ เราจะวกกลับไป เอาจริงอะแก คือฉันบอกเลยถ้าฉันมีครอบครัวและลูกเยอะนะคะ แล้วก็แบบอากงอาม่าต้องไปด้วยกัน คันนี้คือตอบโจทย์ที่สุดนะแบบนั่งรอลูกเงี้ย ไปที่โรงเรียนว่างๆ ใช้ได้เลย พาอากงอาม่าไปเที่ยวไปเที่ยวทะเล อืม แล้วก็นี่ค่ะ ตัวนี้เกียร์ เกียร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ อืม ตรงนี้ ซึ่งสามารถขับโหมดเนี้ยปรับขึ้นลงได้ ถ้าเกิดใครอยากขับแบบเกียร์ธรรมดา ปรับขึ้นปรับลงได้ ที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ มี สาม ช่อง รถก็ยังไม่ให้เราไปไง ระหว่างนั้นก็ดูต่อ เบรกมือ หลายคนสงสัยอยู่ตรงไหน อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ดึงขึ้นอึ๊บ นี่ แล้วก็ปัดลงนะ แล้วก็ที่สำคัญคือชอบตรงนี้มาก นี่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 แก ชาร์จแบต เป็น fast charge นะคะ สามารถเอาโทรศัพท์นะ วาง เขาก็สามารถชาร์จแบตได้เลย แล้วก็มีที่วางแก้วกาแฟให้อีกสองแก้วด้วยกัน อือหือวินมอเตอร์ไซค์สู้ชีวิตสุดๆ ดิฉันไม่กล้านะคะ วัดใจกันเลย เดี๋ยวก่อนนะ เอาจริงเหรอ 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 อ่ะ ไปละ นี่ค่ะ อ่า เรียบร้อย แก สอสอว่า นะคะ เลิศ นี่นะคะ อืม เอ๊ะ <laughs> เลี้ยวผิดจริง เดี๋ยวกลับรถก่อน <laughs> โอเคค่ะ แก ผิดคอนโด <laughs> คอนโดเราอยู่ข้างหน้า อันนี้เป็นมุกปะเนี่ย นี่ จะให้ดูจอถอย แก ฉันเลี้ยวผิดคอนโด sorry ค่ะ นี่เห็นปะจอถอย อุ้ยจอถอยเห็นชัด <laughs> ขอโทษค่ะ นี่ ไม่ได้กะเลี้ยวผิดหรอกเนี่ย จะได้เห็นจอถอยแกเห็นป้าเห็นป้าเห็นป้ากล้องคือโคตรชัด <laughs> จำผิด <laughs> ดูดิ เฮ้ย น่ารักอ่ะ เห็นโคตรชัดเลยกล้องรอบคันเนี่ยกับรถเบนซ์ ปกติใช้ชีวิตขับแต่เบนซ์ตลอด นี่ขับรถตู้ก็ใช้ได้นะ กล้องรอบคันเลย นี่นะ นี่นะ มุมซ้ายมุมขวา เขาบอกมุมทุกมุมเลย แล้วดันรถเยอะพอดีนะคะ เห็นเลยเห็นป่ะเห็นป่ะ นี่คือกล้องหน้า ถ้าเกิดประสับสับเงี้ย เป็นกล้องหลัง เฮ้ย กล้องก็เห็นโคตรชัดเลย ที่บ้านมีอาวุโสโอเคตาไม่ค่อยดี อันนี้ใช้ได้ ลุงหนูขอไปหน่อยนะคะ มา ขอบคุณค่ะ เห็นไหมลุงเห็นฉัน กระจกคือใสมาก คือแบบดีอะแก <laughs> นี่นะคะ โอ้ยได้มันได้อยู่ ฮ่า feel ลูกคุณ แต่เป็นคนขับรถนะ <laughs> ไปรับลูกกันไปรับลูก เอ้า เดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไร ไม่รีบ อยู่ข้างหน้า <laughs> นะคะ อ่า เดี๋ยวรอเขาแป๊บนึง ชีวิตแบบแม่บ้านอะอยู่บ้านเฉยๆ เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปอยู่กับที่บ้านอยู่ครอบครัว อันนี้คือตอบโจทย์ อ่า มาดูตรงนี้ดีกว่า มาดูตรงกลางตรงนี้ แอร์ด้านหลัง หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าแอร์ด้านหลังอยู่ไหน อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถปรับนี้ได้ นี่คือแอร์ของด้านหลัง แอร์ของด้านหน้าอยู่ตรงนี้ อ่า นี่ไง โหมดแอร์ต่างๆอยู่ตรงนี้เลย อ่า วิฉันชอบความจอนี้ ไฟออโต้มืดมาก ไฟออกเอง เลิศ มันเลิศค่ะ อ่า นี่นะ แล้วก็ไฟผ่าหมากอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ พี่คะ พี่คะ พี่เห็นหนูไหมอ่า เขาเห็น ใหญ่ขนาดนี้ไม่เห็นก็รู้ไป นี่ค่ะ ถึงแล้ว นี่นะ อุณหภูมิ อ่า โอเค เลิศ จัดไปค่ะ นี่เห็นไหมชีวิตแบบดี อ่า นี่คือภายในของคันนี้ในส่วนของฝั่งคนขับด้านหน้านะคะ แล้วก็กระจกตรงนี้เป็นกระจกตัดแสงได้ด้วยนะ แล้วข้างบน อุ๊ย ใหม่ขนาดที่ว่าแบบยังไม่ได้เปิดเลย เนี่ยแก ไม่มีขี้มือเลยนะสำหรับใครที่อยากได้ เอช วัน คันนี้นะคะ ย้ำเลย Hyundai H วัน Deluxe สองพันยี่สิบสอง คันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นค่ะ ราคาพิเศษมากๆ อยู่ที่แค่เพียง เก้ แสนเก้าหมื่น บาทสำหรับลูกค้าที่อยากจะซื้อเงินสด แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์นะคะ มิ้นสามารถทำให้คุณมีเงินเหลือได้ถึง หนึ่งแสน บาท ใครที่กำลังมองหา Hyundai H วัน ที่มาจากเจ้าของโดยตรง คันนี้เป็นรถที่ลูกค้าฝากขาย ราคานี้ไม่มีการรับประกันนะคะ บอกเลยว่าไม่มีการรับประกันได้ราคาแบบนี้เลยตัดไปให้แบบถูกๆ ถูกกว่าที่จะซื้อเข้าเต็นท์นะคะ หรือว่าเต็นท์เอาไปขายให้คุณเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคุณ เออ ตัวนี้เนี่ยนะคะ เงินสดลดไปเลย เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมินนะคะ โทรหามินค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า สี่ เจ็ด สี่ หรือ add ไลน์หามินนะคะ at sign K H O N C M แล้วก็แคปหน้าจอส่งมาเลยนะ อยากได้คันนี้พี่ชอบมากๆ อยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ อย่าลืมค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า สี่ เจ็ด สี่ ค่ะ